หายถูกต้องไหมคุณอ้อมเล่าให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
อุ้ย
แอปพลิเคชันไม่รู้จะผิดอะไรด้วยนะ
มันตั้งมันตั้งไม่ได้มันลบแล้ว
เข้าไปทำไม เขาบอกว่าถ้าผู้เสียหายอ่ะให้สแกนเข้าไปในไลน์แล้วก็กรอกรายละเอียดก็จะดำเนินการ
อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเอาใหม่พี่เดี๋ยวเอาใหม่นะ
ค่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเอามาแค่เน็ตเฉย
เขาบอกว่าวันนี้เขาคุยเรื่องคุณลูกหมี เขาก็ไม่คุยไม่คุย แต่เรา
เราไปคุยเรื่องเราให้จบ
กระเป๋าสะพายให้แล้วค่ะ
เดี๋ยวคุยพูดกับ